สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำรถสวยๆ เช่นเคยนั่นคือรถ TOYOTA LEGENDER 2.8V ขับ 4 GR Sport 2021 ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาป้ายแดงอยู่ที่ 1,899,000 ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองนะอยู่ที่ 13.62 กิโลต่อลิตรนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว GR Sport นะคะ ก็จะได้เป็นชุดแต่งกระจังหน้าสีดำเงินนะคะ แล้วก็ดีไซน์ใหม่พร้อมสัญลักษณ์ GR นะคะกันชนหน้าก็เป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ ตกแต่งสีดำเงาค่ะ ในส่วนของสีภายนอกนะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ หรือ White Pearl CS ตัวนี้เนี่ย ถ้าป้ายแดงออกเนี่ย มันก็จะเพิ่ม 20,000 เหมือนกับสีแดงในส่วนของไฟหน้านะคะ
ในนะคะ
ตัวนี้จะเป็น Dual Projector Lens นะคะ แบบ LED นะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่ซ้ายและขวาค่ะ ตัวระบบไฟหน้าเนี่ยเขาก็จะมีเป็น Follow Me Home นะคะ แล้วก็ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นแผง Intercooler นะ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กล้องข้างหน้าให้นะคะ 1 จุดมีกล้องหน้าด้วยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์อีก 2 จุดตรงไฟตัดหมอกค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะเขาตัดสลับสีดำตัวนี้ก็จะเป็น LED sequential นะคะ เวลาไฟมันวิ่งซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะมีวับวับนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเป็น welcome light ให้ด้วยนะ ไฟเลี้ยวเนี่ยด้านหน้าด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ สีของเขาภายนอกเป็นสีขาวมุกทั้งคันนะคะ ตัวหลังคาของเขาเป็นหลังคาblack top ในส่วนของเซ็นเซอร์ของเขาเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด
นะ
5 จุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยไฟท้ายของเขาเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็ระบบฝาท้ายเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตัวของ Kick Sensor Hand Free นะคะ Tailgate นะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายนะสำหรับใครที่ไปช้อปปิ้งที่ห้างหรือว่าถือของหนักๆเนี่ยเขาก็จะมีเป็น Kick Sensor ให้ใช้งานค่ะ ตัวราวหลังคาของเขาเนี่ยก็เป็นสีดำนะ พร้อมสปอยเลอร์หลังปลายท่อไอเสียเป็นสแตนเลสค่ะ มีshark fin ให้ด้วยนะคะสำหรับฝาท้ายของเขาเป็นแบบไฟฟ้านะคะฝาท้ายเนี่ยอยู่ในสภาพ smooth นะ ไม่มีการสะดุดของระบบไฟฟ้านะคะซอกหลุมเม็กอาร์คยังเดิมๆนะคะน็อตไม่มีขยับรถบ้านนะคะ มือเดียวป้ายแดงค่ะ ล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว พร้อมดิสเบรก GR Sport คันนี้ยางของเขาเป็นยางดันลอป4เส้นปีใหม่ค่ะ ปี 2021 ค่ะ ในส่วนของเบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะคู่หน้าปรับได้ 8 ทิศนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ รองรับ Apple CarPlay Android นะคะ และที่สำคัญตัวนี้เขาก็จะมีเป็นระบบความปลอดภัยต่างๆนะ รองรับการสั่งการด้วยเสียง แล้วก็มีโทรเข้าโทรออกค่ะ มี Cruise Control Paddle Shift นะคะ ตัว Push Start ก็จะมีโลโก้ของ GR Sport ค่ะ ในส่วนของข้างใต้นะคะเขาก็จะมีเป็นปุ่มประตูไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีป้องกันการชนของวัตถุนะคะ แล้วก็จะมีเป็นระบบ Kick Sensor ค่ะ ในส่วนของคันเร่งเหยียบนะคะเขาก็จะมีการตกแต่งเท่ๆมาค่ะ เป็นแบบสปอร์ต ตัวนี้นะคะเขาก็จะมี Entertainment มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอเครื่องเสียง ตัวนี้จะเป็น touch screen ขนาด 9 นิ้วนะคะ สวิตช์ควบคุมเสียงบนพวงมาลัย เครื่องเสียงของเขาเนี่ยให้มาอย่างจุใจนะคะ ก็คือลำโพงถึง 9 ตำแหน่งนะคะ การันตีโดย JBL นะคะ พร้อม Subwoofer นะครับ แล้วก็มีระบบ M Connect ให้ใช้งานอย่างมากมายค่ะนะคะก็จะเป็นระบบหน้าจอทัชสกรีนของเขาก็จะรองรับบลูทูธวิทยุ VR นะคะ Apple CarPlay Android SDL USB ข้อมูลรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีระบบนำทางด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะสำหรับตัว Legender เนี่ยเขาก็จะมีเป็นกล้อง 360 รอบคันนะคะ ชอบมากตรงที่มันมี 3D เนี่ยแหละคะแล้วก็จะเห็นเป็นแบบว่า real time นะคะก็จะเห็นรอบๆของตัวรถคันนี้ ในตัวของคอนโซลนะคะเขาก็จะมีการติดเขาเรียกว่าอะไร Kevlar หรือเปล่า แต่ว่า พื้นผิวมันดีมาก สัมผัสมันดี แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัว smart charge ให้นะ แต่ว่าตัวนี้อาจจะต้องเป็นแบบพวก iPhone แล้วก็โทรศัพท์รุ่นใหม่บางรุ่นนะที่มันเป็นแบตเตอรี่ที่มันเป็น super charge มันก็สามารถชาร์จได้นะครับ แล้วก็ตัวเกียร์ของเขาเป็นเกียร์แบบ7 speed นะ รองรับ Eco Mode นะคะ Power Mode แล้วก็ Sport Mode ค่ะ แรงบิดนี่ถือว่าเยอะมาก ๆ เลยนะ อยู่ที่ 500 นิวตันเมตรเลย แล้วก็มีการถลายลื่นให้นะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ ก็ไม่ได้ทิ้งแถวไปเลยเขาจะมีเป็น Safety Sense ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ระบบป้องกันการล้อล็อก กระจายแรงเบรกนะคะ เสริมแรงเบรก ควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการถลายลื่นนะคะ แล้วก็ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ควบคุมส่วนพวงมาลัยท้ายนะคะ แล้วก็จะมีควบคุมความเร็วขณะบนทางลาดชันด้วย ในเรื่องของระบบคุมเฟืองท้าย Auto Limit Slip นะคะ Different นะก็มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวของ Blind Spot เนี่ยก็คือตรงนี้นะคะจุดมองจุดอับสายตานะคะมันก็จะมีลิงก์กับตัวหน้าจอนี้ แล้วก็เขาจะมีเป็นระบบ Safety Sense ที่ของ Toyota นะคะก็จะประกอบด้วย ควบคุมความเร็ว Dynamic Radar Cruise Control นะคะแล้วก็จะมีการเตือนออกนอกเลนด้วย แล้วก็จะมีระบบการแจ้งเตือนการชนแบบ Collision System นะครับ ระยะการใช้งานนะคะอยู่ที่ 54,000 กิโลค่ะ อันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะทุกคน ในส่วนเบาะของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งนะฮะเป็นโลโก้ของ GR Sport นะฮะ ห้องโถงภายในเนี่ยดูดีนะ น่าใช้ เนื้อเขาจะเป็น เบาะเนื้อหนังผสมกับเขาเรียกว่าอะไรกำมะหยี่หรือเปล่า แต่ว่าวัสดุมันดีนะ ระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียว ในส่วนของการที่เราเป็นผู้โดยสารนะคะ เป็นคนนั่งเนี่ยแหละ ก็ชอบตรงที่ว่ามีสายชาร์จเป็นตัว super charge ให้นะตัวนี้สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะคะ ก็ใช้งานง่ายอยู่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยชอบตรงแอร์ของเขาเนี่ยเป็นแอร์แบบแยกตอนนะคะ ตัวนี้เป็นระบบปรับอากาศแบบ dual zone นะ แยกซ้ายขวาด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆเลยคือ แล้วก็จะมีจุดที่มันแตกต่างจาก Legender รุ่นใหม่ 2020 ก็คือ Blind Spot นะคะ แล้วก็จะมีเป็นระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่าน อันนี้เขาเรียกว่า Rear Cross Traffic Alert นะคะ แล้วก็ตัวสายชาร์จเนี่ย ของเขาเนี่ยจะเป็น USB Type A กับ Type C นะ มือจับอันนี้ก็ถือว่าใส่ใจรายละเอียดนะสำหรับใครที่มีแบบครอบครัวที่เป็นผู้สูงอายุนะคะหรือว่าเด็กเนี่ยเขาก็จะมีมือจับให้ตอนลงนะ เพราะว่า อย่างว่า Fortuner มันเป็นรถที่สูงอะ่ะ ถ้าสมมติว่าเวลาขึ้นขึ้นลงลงเงี้ยไม่ถนัดเขาก็ทำเป็นมือจับมาให้นะ สำหรับคันนี้นะคะ ราคาเปิดให้อยู่ที่ค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีดาวนะ สามารถดาวเพิ่มเติมได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่
วันนี้เนี่ย
2.79 เลทยังไม่สนใจคันนี้ไม่เป็นไร
ใคร
เดี๋ยวจะมีเป็นรถคันอื่นๆ มาแนะนำอีกนะ สามารถกด subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีรถสวยๆ แนะนำอีกแน่นอนค่ะ